ก็ก็ก็เป็นเป็นเพื่อนๆในในวงการที่เราเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับ
อืมพี่แมทคะตอนนี้เรื่องราวมันไปถึงไหนแล้วคะ
เรื่องราวอ่าก็มีเรื่องราวที่ที่อยู่ในศาลครับครับ
เออ
มันจะเป็นในทางไหนคะพี่แมทธิวว่าจบดีหรือว่าไม่ดีหรือว่า
อ๋อสิ
ตอนนี้ทิศทางมันไปทาง
เรื่องราว
ทิศทางมันเป็นยังไง อะไรยังไง
โอ้โหไม่รู้เลยครับก็ก็ตามที่ที่โพสต์ไปครับก็มีอ่าตามที่ตามที่เขียนแล้วผมก็จำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่า
พี่พี่แมท แล้ว เออ
ตามนั้นก็จะมีการการเอ่อ
เรา อ๋อ
อะไรสักอย่างเนี่ยครับ
อืม
เพราะว่า
แล้ว
ตัวทนายบอกว่าเสียประกันตัวห้าจุดหกล้าน
อืม
ครับผม
ทรัพย์สินสิบแปดล้าน
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับอันนี้คือมูลค่าครับใช่ครับ
มูลค่าที่ทั้งหมดเหรอคะ
อืมคือ ทั้งหมดอะมันดูเยอะมากเนาะพี่แมท
ครับก็ เป็นเป็นเรื่องที่อ่าจริงๆแล้วลงรายละเอียดอะไรมากมายไม่ได้แหละครับผมก็ไม่ได้รู้เรื่องอ่าที่จะเล่าได้ละเอียดได้ขนาดนั้นแต่ว่าก็ก็ตามที่โพสต์ไปครับถือว่าเป็นเรื่องเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งที่ที่นายนิด้าลงไปแล้วเราก็ก็ก็โพสต์ตอบ
อืม
ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนกระบวนการศาล
กระบวนการตรงไหน
ใช่ครับก็มีก็มีบ้าง
อืม
ตอนนี้ระยะเวลาในการตั้งแต่เริ่มอะค่ะเข้ากระบวนการทางกฎหมายมันใช้เวลาประมาณกี่เดือนแล้วคะแล้วก็หลังจากนี้ศาลได้บอกไหมว่าเออขั้นตอนต่อไปมันจะต้องยังไงบ้าง
อ่าน่าจะมีนัดกันอีกทีในปีหน้าครับ
ปีหน้าเลย
อ๋อ
ปี
ก็ ใช่มันจริงๆเรื่องเรื่องพออยู่ในศาลแล้วก็ใช้เวลาหน่อยนะครับมันก็จะก็จะเดินช้าเพราะว่ามีมีคดีเยอะ
อืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยฮะก็คงจะต้องอ่าไปตามกระบวนการอ่ายุติธรรมที่เราได้ได้ทำไว้
อืม แต่แต่พี่แมทธิวก็ตามเรื่องดูราย รายละเอียดอยู่ตลอดใช่ไหมครับ เรื่องนี้เออ
ใช่ครับก็ก็ไปด้วยกันตลอดครับไปด้วยกันถ้าถ้าเดียต้องไปศาลเมื่อไหร่ผมก็ก็ไปด้วยไปเป็นเพื่อนอยู่แล้วครับ
ครับ อืม อืม
มีมีได้เจอกับคู่กรณีบ้างไหมคะ
เออเจอไหมครับ?
อ่าเหมือนจะได้เจอรอบหนึ่งครับแต่นานแล้วในช่วงแรก
อืม เออ
มีแบบไกล่เกลี่ยนอกรอบอะไรไหมคะ
พูดคุยหรืออะไรกันไหมครับ มีไหมพี่เนี่ยอืม
ๆอ่าไม่มีครับ
อ๋อ คือ
ไม่มีครับ
ก็คือเข้าเข้ากระบวนการก็คือจบเลย
เข้ากระบวนการเลย
แล้วอย่างเอ่อผู้เสียหายเนี่ยค่ะมีเยอะพอสมควรไหมคะพี่แมทธิวคะ
อ่าในในส่วนของคนอื่นอ่าไม่แน่ใจครับอันนี้ต้องไม่ต้องไปต้องไปดูของเขาเอาแต่ว่าของเราก็ก็มีแน่นอนครับครอบครัวเราครับ
ค่ะ
เออ
พอทนายนิด้าเขาโพสต์แบบนี้พี่แมทธิวรู้สึกสบายใจขึ้นไหมคะ
อ่าก็รู้สึกดีที่ทางอ่าทนายนิด้าก็เป็นคนที่เอ่อตั้งใจทำงานดีครับเป็นคนที่อ่าสู้เต็มที่เพื่อความยุติธรรมของครอบครัวเราก็รู้สึกว่าเป็นเป็นอ่าทนายคุณภาพคนหนึ่งครับก็ก็
ค่ะอย่างคู่กรณีหมายถึงว่าเอ่อผู้เสียหายคนอื่นๆเนี่ยค่ะพี่แมทธิวได้มีโอกาสคุยกับพวกเขาบ้างไหมคะว่าแบบเออจะต้องยังไงบ้างหลังจากนี้
อ่าก็มีนะครับทุกคนก็มีมีอ่า
ค่ะ
มีขั้นตอนมีมี step ของตัวเองที่จะที่จะเดินต่อไปไหนบ้าง
อืม
อะไรยังไงซึ่งอ่ามัน คือจริงๆแต่ละแต่ละเคสก็ไม่ได้เหมือนกันซะทีเดียว
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็ไม่สามารถที่จะพูดแทนแทนพวกเขาแหละเราก็ได้แต่แต่ของเราอะฮะ
เบื่อ เออ เออ
แต่ยังไง
เบื่อหรือนอยอะไรไปพี่แมทธิวตอนนี้เรื่องแบบเงินเงินทองทองอะไรมันโกงกันโหข่าวเยอะแยะไปหมดเลยอะครับ
<laughs> ข่าวเยอะเหมือนกันนะครับทีนี้ก็
เออการลงทุนชวนกัน
หลายๆคนในในวงการก็เห็น
เออ
เห็นข่าวเพื่อนๆหลายคนก็รู้สึก
ครับ
เศร้าเหมือนกันนะฮะว่ามันมันมันก็โหด
อืม มันเกิด อืม
โหดร้าย บางคนก็สนิทกันมาก
อืม
หรือว่าเอาเป็นว่าแทบจะทุกเคสสนิทกันมาก
เออ
แล้วก็ก็กลายเป็นว่าต้องมามาเจอเรื่องแบบนี้ก็ก็อกหักกันไป
ใช่ อืม
แต่ว่าก็ก็เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีตรงที่ว่าเราก็ อ่าได้ได้ได้ข้อมูลมา
ครับ
แล้วกันแล้วก็แล้วสุดท้ายก็คือก็โอเคก็ก็นั่นกันได้ประมาณนั้น
ระมัดระวัง อืม
จากนี้ก็ระวังระมัดระวัง
เนาะ ระมัดระวังเราตัวมากขึ้นในการลงทุน
อะไรครับ
ระมัดระวัง
หรือการทำอะไรไหมพี่แมทธิวตอนนี้
ทำอะไรนะ
ระมัดระวังตัวมากขึ้นในการลงทุน
ความระวังตัว
ลงทุน
การทำอะไร
ผมว่ามันทำให้คนในวงการระวังตัวมากขึ้นนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน
ครับ อืม
ต่างๆหรือว่าการลงทุนต่างๆมันจะคงจะต้อง จากที่เมื่อก่อนอาจจะแบบว่าชิลๆสบายๆเฮ้ยไว้ใจกันมากแต่ว่าสมัยนี้มันผมว่าเงินมันก็
เออ
มันเป็นเรื่องเรื่องเรื่องคมใช่มันคมก็ว่ากัน
มันคม คมมาก
ก็ต้องระวังกันมากขึ้นแน่นอนครับทุกๆคนแหละครับจริงแม้กระทั่งคน
อืม
ไม่ได้เกี่ยววงการก็ก็เยอะเดี๋ยวนี้พวกสแกมเมอร์อะไรก็ก็เยอะเหมือนกัน
เยอะมาก
หากินกันแบบว่าในด้วยวิธีที่แบบไม่ถูกต้องผมว่ามันทำให้ทุกคนต้องมีสติมากขึ้นอาจจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีนี่แหละที่มันแบบจะ
อืม ครับ
เข้าถึงง่ายหรือว่ามันสามารถที่จะติดต่อหาข้อมูลของคนอื่นได้ค่อนข้างจะง่ายกว่าเมื่อก่อน
อะไรง่าย เออ
ก็ก็ต้องระวังกันด้วยนะครับทุกคนก็เช็คเรื่องการเงินของตัวเองให้ดีๆ
ครับ
ขออนุญาตถามพี่แมทธิวนะคะว่ายอดเงินทั้งหมดที่โดนไปประมาณเท่าไหร่
ตัวเลขกี่หลักพี่แมทธิวเท่าไหร่
อ่า
กี่หลัก
สิบ
ก็อ่า ตัวเลขอ่าในในในอ่าคดีคดีนะฮะก็ก็มีตามที่ที่
สิบ
อ่าคุณนิด้าบอกไป
เยอะมาก
แล้วตอนที่เรารู้ครั้งแรกว่าเขาทำอย่างเงี้ยครอบครัวเราเป็นยังไงบ้างมันแบบมัน จิตตกเลยไหมกับเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเพราะไม่คิดว่าแบบคนใกล้ตัวที่สนิทขนาดนี้จะ
อ่าก็แน่นอนครับแน่นอนครับเราก็ ไม่ได้ระบุชื่อหรือว่าอะไรยังไงนะแต่ว่าเราก็แค่ว่ารู้สึกว่ามันก็ ความสนิทสนมความใกล้ชิดมันก็ทำให้คนเรา มองข้ามบางอย่างได้
อืม
แล้วอาจจะระมัดระวัง น้อยไปหน่อยเพราะฉะนั้นก็ก็เป็นบทเรียนสำหรับเราและทุกคนแหละครับเรื่องอย่างนี้
ครับ
เหมือนที่ผ่านมาก็เหมือนทางพี่แมทธิวกับพี่ลิเดียเองก็พยายาม เงียบเรื่องนี้มาค่อนข้างพอสมควร
ครับครับก็ ก็ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เป็นผู้ที่พูดมากอยู่แล้วครับเอาไป
ครับ
อ่าส่วนอ่าคดีก็ก็เป็นส่วนของคดีไปอะไรอย่างนี้นะเราเราไม่ได้ อ่าไม่ได้ต้องการที่จะเล่าอะไรมากมายครับให้ให้ทางทนายจัดการทีทีเดียวง่ายกว่าครับ
อืม
ตอนนี้คือเป็นขั้นตอนของศาลดำเนินการต่อไป
ครับผมครับผมก็ยังก็ยังอยู่ในศาลนี่แหละครับยังอยู่ในศาลเนี่ย
ไม่มีการไกล่เกลี่ยอะไรไหมคะสำหรับการหรือว่าแบบ
ไม่ไกล่เกลี่ยเนาะพี่แมทหรือว่า
อ่า
หรือเขาเรียกไกล่เกลี่ยไหมคะ
อ่ะ
ไม่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มีครับเคยมีการพูดถึง บ้างแต่ว่ามัน มันไม่ มันมันไม่ใช่มันไม่ใช่
อืม อา
ยอดเงินมันเยอะอะ
มันไม่ใช่ครับ
ใช่ อา อา พี่แมทธิวอีกเรื่องหนึ่ง อ่า เวทีเนาะ Miss Universe อะไรอย่างเงี้ยครับอา
ครับผม Miss Universe
ใช่ครับ มีการจะแบบมีขาย มีการอะไรเนี่ย
อ่าจริงๆไม่ได้ดูครับตอนแรกตั้งใจจะไปไปดูเหมือนกันแต่ว่าพอดีก็ก็จัดเช้าเพราะเป็นเวลาของของอเมริกาผมก็เลยไม่ได้ไปไปติดงานที่โรงเรียนลูก
เออ เห็นข่าวไหม? เออ อ๋อ เออ
เลยไม่ได้ไปแต่แล้วก็ตามข่าวอยู่ครับ
ครับ
ตามข่าวอยู่บ้าง
เออ Drama มันก็มีเนาะ แบบทั้ง เอ่อ รอง หนึ่ง ได้แค่นี้ อะไรมัน อะไรอย่างเงี้ย มงไม่ <unintelligible> ต่าง ๆ พี่แมทธิว
อ่า
รวมถึงแบบพิธีกรด้วย เขาบอกว่า
<laughs>
โอ้โฮ แบบ ไม่ ไม่ ไม่ค่อยอันนี้เท่าไร คำคอมเมนต์นะครับพิธีกร
อ๋อไม่ไม่รู้เหมือนกันเขาว่ายังไงนะครับเรื่อง
เออก็แบบว่าอาจจะแบบดูแบบไม่นี้เท่าไร ไม่โอเคเท่าไร อะไรอย่างเงี้ย ในเรื่องการทำหน้าที่การประกาศ อะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ลื่น
ไม่ไม่แน่ใจพอดีไม่ได้ไม่ได้ดูเหมือนกันนะแต่ว่าก็
อืม เออ
อ่าก็ก็เห็นเอ่อก็เป็นพิธีกรก็เป็นเป็นอ่าเหมือนเป็นอ่า comedian ของของอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยจริงผมก็ตามอยู่นะเขาก็ก็เป็นคนตลกดี
Comedian ใช่ๆๆ อืม
เป็นคนตลกดี
อืม
ใช่แต่ว่าในในการที่อ่า ขึ้นเวที Miss Universe ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ดูจริงๆไม่ได้ไม่ได้ดูเห็นแต่ข่าวที่ที่ออกมาช่วงก่อนแล้วก็หลังก็
ไม่ได้ดู อืม
ดราม่ามีอยู่แล้วครับผมว่ามันเป็นเรื่องของในเมื่อมีคนหลายร้อยคนไปอยู่ในที่เดียวกัน
มี อืม
แล้วก็มีเรื่องราวต่างๆมันมันก็ไม่แปลกที่จะเกิดดราม่า
เนาะ เออ
แต่ก็ก็หวังว่ามันคงไม่ใช่ดราม่าที่จะทำให้ อ่ามูลค่าของของการจัดนางงามแต่ละเวทีอ่ะมันมันลดลงเพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะผมว่า
คุณค่าของ อืม อืม
เวทีนางงามมันก็เป็นสิ่งที่ อ่า
เนาะ
มันมันดีสำหรับคนไทยเอาง่ายๆว่าพี่ณวัฒน์สร้างมิสแก รนด์ขึ้นมาจากศูนย์เลยจากมือตัวเองคนเดียวล้วนๆจนเป็นมิสแกรนด์ไทยแลนด์มิสแกรนด์อินเตอร์แล้วก็เป็น
Miss Grand อืม
ภายในระยะเวลาสิบปีก็เป็นที่ยอมรับใน ใน
วงการนางงามอาครับ
วงการนางงามทั่วโลกเลยทีเดียวหลายหลายท่านหลายเจ้าก็ก็ยกย่องว่าเป็นเป็นเวทีอันดับหนึ่งเลย
อืม
ซึ่งซึ่งผมก็ก็ก็ชื่นชมเขาอยู่แล้วครับ
ครับอืม
เพราะฉะนั้นเราก็ก็หวังว่าพวกดราม่าต่างๆจะไม่ทำให้คนมองว่าเฮ้ย เวทีนางงามมันมันมันมีแต่ดราม่านะจริงๆแล้วทุกคนที่เข้าไปแล้วได้ตำแหน่งหรือว่าไม่ได้ตำแหน่งหลายคนก็สามารถที่จะ
อา
ตั้งตัวได้นะฮะ
ทำตั้งตัวได้อะครับ
ได้ได้งานไม่จำเป็นต้องต้องต้องได้เป็นแชมป์ด้วย ไม่จำเป็นต้องมง
มงกุฎ
อันดับสอง สาม สี่ ห้าอันดับสิบก็คือถ้าเกิดมีความสามารถมีมีบุคลิกภาพที่ที่คนชอบก็คือสามารถที่จะทำงานต่อไปได้
ก็มีงาน
แล้วก็สร้างเงินให้กับตัวเองได้ได้เยอะแล้วก็ดูแลครอบครัวได้หลายๆคนเลย
โอเคขอบคุณพี่แมทค่ะ
ครับผม ได้